เล่ห์รักทะเลฝันตอนที่ 22 พลวัตพาลันวาลินขึ้นเรือยอชต์อีกลำของทางรีสอร์ทออกตรงสู่ทะเลเพื่อมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่ที่ตอนนี้ธาดาขอปลีกตัวไปสงบใจคนเดียวที่นั่นด้วยเพราะเขาไม่อาจจะทนเห็นภาพคนรักเก็บกระเป๋าเดินจากไปได้ ธาดามาถึงเกาะได้ครู่ใหญ่ก็เดินไปบนหาดทรายขาวเนียนสวยอย่างช้าๆให้น้ำทะเลซัดเข้ามากระทบปลายเท้าเปล่าของเขา จนเขามาหยุดยืนอยู่บริเวณเนินเขาของเกาะ ซึ่งตรงนี้มันคือที่ที่จะต้องเป็นที่ตั้งของเรือนหอของเขาในอนาคต เรือนหอที่เขาออกแบบและวางแผนทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วเพียงแค่รอเวลา ที่จะขอเจ้าสาวแต่งงานและก่อสร้างวิมานสุดหรูขึ้นที่นี่ ความฝันที่เขาวาดมันเอาไว้บัดนี้มันคงเป็นแค่อากาศถ้าสุดท้ายมันต้องเหลือแค่เขาเพียงคนเดียว กับคำว่ารักที่คงไม่มีวันหายไปไม่ว่าจะนานแค่ไหน ธาดายืนนิ่งมองเหม่อไปในจุดที่จะต้องก่อสร้างบ้านอยู่นาน คุ้นคิดทุกอย่างเขาอยากจะตามไปง้อคู่มั่นสาวที่กรุงเทพมาซะตอนนี้เลยด้วยซ้ำแต่ในเมื่อเธอเองขอร้องว่าอยากอยู่เพียงลำพังเขาก็คงไม่สามารถไปขวางได้ เขายืนนิ่งมองพื้นที่ต่างๆโดยรอบที่เขาวาดฝันเอาไว้ด้วยสายตาหม่น มือทั้งสองล้วงกระเป๋ากางเกงสีขาวที่ตัดกับเสื้อสีฟ้าอ่อน ตอนนี้ในใจของเขามีเพียงภาพของลันวาลินเต็มไปหมด คิดถึงใบหน้าของสาวสวยที่เปื้อนรอยยิ้มหวานอันสดใส คิดถึงความแก่นแก้วของเธอตั้งแต่สมัยเรียนจนมาถึงตอนที่เธอมาทำงานที่รีสอร์ทบนเกาะและมาปั่นป่วนหัวใจเขาตลอด คิดถึงสัมผัสรักที่อ่อนโยนและเร่าร้อนจนไปถึงคืนสุดท้ายที่เขาได้ครอบครองเธอ มันเหมือนฝันแต่ช่างชัดเจนและมีความสุขเหลือเกิน ลิน พี่ คิดถึงลินนะ ความคิดถึงที่มันไม่สามารถกักเก็บเอาไว้ข้างในเขาจึงเอ่ยออกมากับตัวเองกับท้องฟ้าและสายลม เพียงครู่หลังจากเขาพร่ำเพ้อถึงคู่มั่นสาวก็มีมืออุ่นเรียวงาม โอบกอดเข้ามาจากทางด้านหลังของเขา ลินก็คิดถึงพี่เลนะคะ เสียงดังมาที่ข้างหูของเขาในขณะที่คู่มั่นสาวเขย่งตัวเอาใบหน้าสวยมาวางไว้บนไหล่ ธาดาถึงกับตกใจและรีบหันไปจับมือนุ่มสวยที่กอดเขาเอาไว้ และมองหน้าเธออย่างชัดๆลิน ใช่ค่ะ ลินเอง แอบหนีมาดูเกาะที่จะสร้างเรือนหอคนเดียว ไม่รอว่าที่เจ้าสาวหน่อยเลยเหรอคะ ลินรู้ได้ไง ใครบอก ก็ เจ้าสิ่งนี้มันบอกลินนะคะ ว่าแล้วลันวาลินก็หยิบสร้อยคอออกมาแล้วจับไปที่กุญแจเพื่อเป็นการบอกเขาเป็นใน ลิน นี่ลินเข้าไปในห้องนั้นแล้วเหรอ ธาดายังคงกล้ากลัว ใช่ค่ะ พี่เลใจร้ายมากเลยรู้ไหม พี่เลทำไมไม่บอกลินคะ ทำให้ลินเข้าใจผิดพี่เลมาตลอดเลยอ่ะ ก็พี่กลัว ว่า ถ้าลินรู้ว่า ในห้องนั้นมันมีอะไร ลินจะคิดว่าพี่เป็นผู้ชายขี้ขลาด กลัวลินจะไม่รับรักพี่ มันไม่กล้ามาตลอดเนี่ย ก็เลย ยิ่งไม่กล้าต่อไปอีกเรื่อยๆนะลิน ลินขอโทษนะคะ ที่เข้าใจผิดพี่เล ขอโทษที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่เลพยายามจะบอกลิน วันนี้ลินเข้าใจพี่แล้วใช่ไหมหืม ค่ะ ลินเข้าใจพี่เล เขาถามเธอเพื่อความแน่ใจ พลางจับใบหน้ารูปสวยของเธอขึ้นมาประคองเอาไว้ ลิน พี่ รักลินนะครับ รักมาก พี่รักลินมาตลอด12 ปี แล้ว ลินล่ะ รักพี่บ้างหรือยัง <laughs> พี่เล ครับ ขอลินแต่งงานได้หรือยังคะ ได้ยินคำนี้เขาถึงกับยิ้มอย่างสุดมุมปากด้วยความดีใจ พลางเอามือขึ้นมาบีบจมูกสาวสวยในความเป็นยายตัวแสบของเขา ธาดาไม่รอช้าเขาค่อยๆคุกเข่าลงกับพื้นทราย ชายหาดเนียนขาวสะอาด ตรงหน้าสาวสวยคู่มั่น แล้วจับมือเธอเอาไว้แน่น ลิน แต่งงานกับพี่นะ ครับ ลันวาลินถึงกับน้ำตาไหลลงมาอย่างช้าๆ มันคือน้ำตาแห่งความดีใจ น้ำตาแห่งความสุขที่เธอได้รับรู้ความรู้สึกจากชายคนที่เธอรัก และเขาก็รักเธอมาตลอด ลิน รักพี่เลค่ะ ลินรักพี่เลไปแล้ว ลินก็ต้องแต่งงานกับคนที่ลินรักสิคะ ธาดาค่อยๆลุกขึ้นแล้วดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้แนบกาย ทั้งกอดและกดจูบลงไปอย่างเบาๆที่ริมฝีปากนุ่มเชยชมให้สมกับความสุขที่เขามีในวันนี้ ทั้งสองเดินดูรอบๆเกาะเพื่อดูพื้นที่สำหรับสร้างเรือนหอและที่พักของผู้ดูแลรวมไปถึงบ้านพักของแขกหรือญาติสนิทที่ต้องการมาเที่ยวหา ทั้งสองเดินดูอยู่นานกว่าจะกลับไปที่รีสอร์ท และในค่ำคืนของวันเดียวกันหลังมื้ออาหารเย็นธาดาอาบน้ำแต่งตัวและอยู่ในชุดที่พร้อมจะพักผ่อน เขาเดินออกจากห้องส่วนตัวแล้วลงไปหาสุดที่รักว่าที่เจ้าสาวของเขาที่อยู่ด้านล่างก็ไม่พบเธอเขาจึงเดินขึ้นมาที่ห้องแล้วเคาะประตูเรียกเธอ ลิน หลับแล้วเหรอ ธาดาถามผู้มั่นจากทางหน้าประตูอย่างสุภาพเมื่อไม่มีเสียงตอบเขาจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปแต่ก็ไม่พบเธอ ตอนนี้เขาเริ่มใจไม่ดีแล้วสิ นี่ก็ดึกแล้วเธอหายตัวไปไหนกันนะ ธาดาเดินออกมาจากห้องของรันวาลินด้วยอาการเป็นกังวล แต่ก็นึกได้ว่ามีอยู่อีกที่หนึ่งที่เขายังไม่ได้เข้าไปตามหาเธอนั่นก็คือห้องลับ เขาจึงค่อยๆเปิดประตูเข้าไปก็เห็นว่ารันวาลินกำลังยืนดูรูปที่ผนังในช่วงสมัยเรียนมัธยม เขาได้แต่ยิ้มและยืนกอดอกมองเธออย่างเงียบๆตอนนี้คู่มั่นของเขาสายตาเป็นประกายดูจะตื่นตาตื่นใจกับรูปสมัยเรียนที่ใส่กรอบติดอยู่บนผนังเป็นร้อยๆรูป พี่นึกแล้วว่าลินต้องแอบมาอยู่ที่นี่เนี่ย ธาดากล่าวขึ้นในขณะที่ยังคงยืนกอดอกมองคู่มั่นสาวด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น พี่เล ทำไมเข้ามาเงียบๆล่ะคะ ลันวาลินไม่ได้ยินเสียงเขาก็หันไปหาทันทีก่อนจะเอ่ยถามขึ้น ก็ไม่อยากรบกวนลินน่ะ ธาดาตอบพลางเดินเข้าไปโอบกอดลันวาลินจากทางด้านหลัง แล้วก้มหน้าวางบนไหล่ใกล้ๆแก้มเนียนคู่สวยของคู่มั่นสาว จะเรียกว่ารบกวนได้ยังไงคะ นี่มันห้องลับของพี่เลนะคะ ลินต่างหากที่ถือวิสาสะเข้ามาไม่ได้บอกนะคะ ใครว่า ห้องนี้มันคือ ห้องของลินต่างหากดูสิ มีลินเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ค่ะ พี่เล ลินถามอะไรหน่อยสิคะ ครับว่า ทำไมถึงต้องมีรูปลินเยอะขนาดนี้คะ ทำไมพี่เรไม่มาคุยกับลิน แม่เราครอบครัวของเราสองคนก็สนิทกันไม่ใช่เหรอคะ ลันวาลินกล่าวถามขึ้นเพราะเป็นสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ คือ พี่พยายามแล้วนะ เวลาจะเข้าไปคุยกับลินทีไร มัน ไม่กล้า เวลาเห็นรอยยิ้มของลินมันเหมือนแสงมันเข้าตามันช็อก มันนิ่งไปเลยนะลิน พี่ก็เลยไม่กล้าพี่เลยทำได้เพียง มองลินผ่านเลน และคุยกับลิน ผ่านรูปพวกนี้ทุกวันเลย นี่ลินรู้ไหมว่า รูปไหนเป็นรูปแรกที่พี่ถ่ายลิน นั่นสิคะ ว่าจะถามพอดีเลยค่ะ รูปนี้ครับ ธาดาชี้ไปที่รูปติดบัตรนักเรียนที่เป็นเด็กผู้หญิงถักเปียสองข้าง ในชุดนักเรียน เสื้อขาวน่ารักยิ้มสดใสจนตาตี่พร้อมกับลักยิ้มเล็กๆที่มุมแก้มทั้งสองข้างของเธอ รูปติดบัตรนักเรียนตอนม.1 เลยเหรอคะ พี่เลไปถ่ายรูปลินมาได้ยังไงเธอถามขึ้นด้วยความสงสัย ลินจำได้ไหมว่าวันที่ลินมาถ่ายรูปติดบัตรตอนม.1 ลินมาถ่ายที่ชมรมถ่ายภาพของโรงเรียน ค่ะ พอจะคุ้นๆแล้วค่ะ พี่คือรุ่นพี่คนนั้น รุ่นพี่ที่ถ่ายรูปให้นักเรียนม.1 600 คน เมื่อยตามากเลยตอนนั้นน่ะ จนมาถึงตอนที่ถ่ายลิน หัวใจพี่มันลอยไปกับรอยยิ้มของลิน ไปอยู่กับลินตั้งแต่วันนั้นเลยรู้ไหม อ๋อ ลินจำได้แล้ว ที่ลินถามพี่ว่า ลินยิ้มได้ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทำไมตอนนั้นถึงอยากยิ้มอ่ะ ก็ตอนนั้นเป็นเด็กนะคะ เวลาถ่ายรูปพ่อกับแม่ก็จะบอกให้ยิ้มตลอด ถ่ายรูปแล้วไม่ยิ้มก็รู้สึกไม่ดีนะคะ กลัว ไม่สวย แต่วันนั้นลิน สวยแล้วก็น่ารักมากเลยรู้ตัวไหม ขอบคุณนะคะ ลันวาลินยังคงไม่หมดคำถามที่เธอสงสัยในความเป็นมาของแต่ละรูป และยังคงถามธาดาไปเรื่อยๆ ในขณะที่เธอยืนอยู่ในอ้อมกอดของเขา แล้วรูปนี้ล่ะคะ ที่เขียนว่า รูปแรกของเรา พี่เลมานั่งข้างลินได้ยังไงคะ ตอนนั้นลินจำได้ว่าในรถบัส ที่นั่งตอนกลับจากตอนเข้าค่ายเนี่ย ลินน่าจะนั่งอยู่กับหวาหวานี่คะ แล้วพี่เลมานั่งด้วยได้ไงคะ ก็ไม่เห็นจะยากอะ่ะ พี่ก็แค่ใช้เงินเป็นใบเบิกทาง ซื้อที่นั่งข้างสาวสวยก็เท่านั้นเองอะจ๊ะ พี่เล นี่พี่เลติดสินบนเยหว่าหวาเลยเหรอคะเนี่ยร้ายกาจเป็นคนใช้เงินแก้ปัญหาตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ ก็ทำไงได้ พี่อยากอยู่ใกล้ลิน คราวนี้เขาเริ่มกอดลานวาลินแน่นขึ้นอีก แต่ยังคงกอดจากทางด้านหลังและมองไปยังรูปที่เขาแอบถ่ายเธอตอนหลับบนรถทัศนศึกษา นี่ ลินรู้ไหมว่า วันที่พี่ได้ไปนั่งข้างลินวันนั้นเนี่ย มันทำให้พี่ได้รู้ว่าลินเนี่ยขี้เศร้ามากเลยนะ พี่เล ก็เข้าค่ายมันเหนื่อยนี่คะ ลินก็ยังเด็ก ก็ต้องหลับลึกเป็นธรรมดาละค่ะ ไม่ได้ลึกธรรมดานะ แต่ลึกมากอะ ลึกขนาดที่พี่ แอบหอมลินเนี่ย ลินยังไม่ตื่นเลยอะ พี่เล นี่พี่เลแอบล่วงเกินลินตั้งแต่ลินอยู่ม.3 เลยเหรอคะเนี่ยทำไมนิสัยแบบนี้อะ ก็พี่อยากจองลินไว้ก่อน นี่ตอนที่พี่หอมลินนะ พี่อธิษฐานด้วยนะว่า ขอให้พี่เนี่ยเป็นคนเดียวที่ได้หอมลิน จากวันนี้เนี่ยแล้วก็ตลอดชีวิตเลย นี่คำอธิษฐานของพี่เป็นจริงจริงๆด้วยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากเลยรถบัสคันนี้ เพอเจอเลยพี่เล แอบมาทำแบบนี้คนอื่นเขาจะมองแล้วจะคิดยังไงกับลินฮะ ลินยังเด็กมากนะคะ ไม่มีใครเห็นหรอกเพราะพี่อะ จังหวะดี รอให้คนหลับก่อน อาจารย์ก็หลับ ก็ค่อยจัดการ แอบหอมลิน ดูทำพูดเขาสิ โอ้โอ้โอ้ยเจ้าลินน่ารัก พี่อยากจำกลิ่นหอมๆของลินเอาไว้น่ะ เพราะตอนนั้นพี่ก็ม.6 แล้วอะ พี่ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ พี่เลย อยากจำหน้าจำกลิ่นของลินเอาไว้ ไว้คิดถึงเวลาพี่ไปอยู่เมืองนอก หญิงสาวในอ้อมกอดของเขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้มด้วยความเขิน และตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้พูดเปล่า เริ่มมือไม้ซุกซนลูบไล้เข้าไปในชายเสื้อ ที่เป็นลูกไม้สีขาวสวยของคู่มั่นสาว จรดปลายจมูกกดซุกไซลำคอละหงของเธอดังจะบอกให้เธอรู้ถึงแรงปรารถนาที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วสิ พี่เลปล่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ พี่เลมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อน พูดจบลันวาลิน ก็จูงมือเขาเข้ามาหยุดที่รูปบานใหญ่ของเธอที่เป็นรูปวันแรกที่เธอมาถึงเกาะนี้แล้วพบกับธาดาในขณะที่เขาแอบถ่ายรูปของเธอเอาไว้ ครับว่าไง ไหนบอกว่าถ่ายเกาะไงคะ นี่มันถ่ายลินชัดๆเลยนะคะเนี่ย ก็ ใช่ แล้วพี่ก็ไม่คิดว่าลินจะรู้ตัวนะ เพราะปกติเวลาถ่ายลินลินไม่เคยรู้ตัวเลยนะ วันนั้นเนี่ย โดนจับโป๊ะได้เต็มๆก็เลยต้องแกล้งเป็นไอ้โรคจิตใส่ลินไป ไม่งั้นพี่คงโดนบังคับให้ ลบรูปนี้แน่เลยอะ พี่เล เจ้าเล่ห์อีกแล้วอ่ะ ก็ไม่เถียงนะ แล้ว ทำไมต้องเป็นเพลงนี้คะ ลันวาลินชี้ไปที่ข้อความที่เขียนอยู่ด้านข้างมุมล่างของรูปนั้น ก็ ลิน คือผู้หญิงที่อยู่ในหัวใจของพี่มาตลอด และลินก็ คือความฝันของพี่ ว่าสักวันพี่จะคว้านางฟ้าคนนี้ มาอยู่ข้างกายพี่ให้ได้สักวันไง ธาดาพูดพลางโอบเอวสาวคู่มั่นหลวมๆในตาจ้องมองเธอด้วยสายตาเป็นประกาย พี่เลรู้ไหมคะว่าลินยังเก็บซีดีแผ่นนั้นเอาไว้ ที่พี่เลเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าลินนะคะ คือลินก็ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นใคร วันนี้ก็ได้รู้แล้วไง รอตั้งนานนะคะกว่าจะได้รู้เนี่ย นานแต่ก็ คุ้มที่จะรอหรือเปล่า แล้วพี่เลล่ะคะ คุ้มไหม คุ้มสิ คุ้มมาก แล้วก็ลุ้นมากด้วยว่า ลินจะยอมรับรักพี่ไหมนะ่ะ ปากหวาน ลินไม่อยากหลงกลพี่เลหรอกนะคะ ไม่ได้ปากหวาน พี่พูดจริงๆนะ พี่เรียนรู้นิสัยของลินผ่านการถ่ายรูปพวกนี้ ตามดูลินอยู่ห่างๆและมีความสุขอยู่บนรอยยิ้มของลิน รู้เรื่องราวทุกเรื่องในชีวิตของลิน มันเหมือนลินคือหนึ่งในชีวิตของพี่ไปแล้วอะ ต่อให้พี่มีผู้หญิงมากมายแค่ไหนมันก็แค่สนองความเป็นผู้ชายเท่านั้นนะลิน แต่หัวใจของพี่คือฝากไว้ที่ลินไปแล้วรู้ไหม ไม่เชื่อหรอกค่ะ พี่เลไม่ได้รู้ทุกอย่างสักหน่อย อ่ะมีเรื่องอะไรที่พี่ไม่รู้บ้าง ก็พี่เลไม่รู้ว่าตอนที่อยู่มิลานเนี่ยลินเป็นเชฟในร้านอาหารนะคะ ไหนบอกว่ารู้ทุกเรื่องไงคะ ใช่เลยข้อนี้เขาไม่เคยรู้เลยว่าเธอทำงานร้านอาหารและเป็นเชฟเก่งระดับเชฟมิชลินเลยทีเดียว ก็ใครจะไปคิดว่า ลินจะทำงานพิเศษเป็นเชฟอ่ะก็ลินไปเรียนดีไซเนอร์ แล้วคิดว่าลินไปทำงานอะไรคะในร้านอาหารที่มิลานน่ะ เธอถามเขาขึ้นเพราะเธอเองก็อยากรู้ว่าเขาคิดว่ายังไง คือพี่คิดว่าลินเป็น เด็กล้างจานเหรอคะ บ้าไม่ใช่นะลิน คิดว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟก็ว่าอยู่ไปกินตั้งหลายรอบไม่เห็นลินเลยอะ เหรอคะ พอไม่เห็นลินก็เลยคิดว่าลินเป็นเด็กล้างจานอยู่ก้นครัวใช่ไหมคะ เปล่าเปล่าค่ะเปล่าไม่เอาแล้วไม่เถียงแล้วว่าไปเข้านอนกันดีกว่าดึกแล้ว นะ เดี๋ยวต้องทำอย่างอื่นอีกอะ พี่เลพูดจาน่าเกลียดไม่เอาค่ะลินจะไปนอนห้องลิน เรายังเป็นคู่มั่นกันนะคะ แต่เมื่อ 3-4 วันก่อนพี่เพิ่งจะ ได้สาวสวยคนหนึ่งเป็นภรรยาทางพฤตินัยเองนะ พอดีวันนั้นฤทธิ์ยามันมึนๆน่ะวันนี้เลยอยากจะขอทบทวนความทรงจำหน่อยนึงอะ พี่เลไม่เอาค่ะหยุดเลยนะ รอแต่งงานก่อนนะ ไม่ต้องรอหรอกครับคุณคู่มั่น อีก1 เดือนก็ต้องแต่งกันแล้ว เดี๋ยวนะคะ1 เดือนเองเหรอคะทำไมเร็วจังพี่โทรไปบอกให้คุณแม่หาฤกษ์ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ได้มาก็ อีก1 เดือนเร็วสุด เตรียมตัวได้เลยนะครับคุณเจ้าสาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าบ่าวคนนี้เนี่ยก็ อยากจะขอพรีเวดดิ้งก่อนล่วงหน้าเลยนะครับคืนนี้ พี่เล อย่าเลยนะ ว้าย ธาดาไม่ฟังเสียงทัดทานใดๆทั้งนั้นช้อนอุ้มลันวาลินเดินออกจากห้องลับแล้วตรงไปที่ห้องพักส่วนตัวของเขาทันที เขาค่อยๆวางร่างสาวสวยเพียวลงบนเตียงอย่างช้าๆก่อนจะกดจูบลงไปที่ปากรูปสวยของคู่มั่นสาว ก่อนจะผลักออกเพียงครู่เพื่อพูดประโยคที่แสนกวนประสาทแต่ผสมความวาบหวามให้คู่มั่นได้เขิน คืนนี้พี่ขอรีลันแบบคืนก่อนอีกครั้งได้ไหม นะครับว่าที่เจ้าสาวคนสวย พี่เล ลินกลับห้องแล้วนะโอ้ย พี่ล้อเล่น ลิน คะ พี่ รักลินนะ รักมาก ลินรู้ค่ะ ลินก็รักพี่เลมากเหมือนกันค่ะ แน่แหละสำหรับคืนนี้ ครั้งเดียวไม่มีทางพอสำหรับหนุ่มนักรักที่เฝ้ารอคอยคนรักมานานแสนนาน และยิ่งคืนนี้เป็นคืนที่เขามีสติสมบูรณ์แบบ เขาจะขอครอบครองหญิงสาวสวยที่เขาแสนรักนี้ทั้งคืนเลยทีเดียว เกาะรักทะเลฝันแห่งนี้ ตอนนี้กลับกลายเป็นรังรักของทั้งคู่อย่างเต็มรูปแบบไปแล้ว ลันวาลินยังคงอยู่ช่วยบริหารงานเคียงข้างธาดาไม่ห่าง รวมถึงการก่อสร้างเรือนหอที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เพื่อให้พร้อมสำหรับเขาและเธอที่จะไปใช้ชีวิตคู่อยู่ที่นั่น ธาดาจัดพิธีสู่ขอลันวาลินอย่างเป็นทางการ และด้วยความที่เขาจัดว่าเป็นเซเลบระดับแถวหน้าของเมืองไทย จึงทำการจัดงานแถลงข่าวเพื่อเป็นการประกาศ และให้เกียรติว่าที่เจ้าสาวคนนี้ แน่นอนบทความเรื่องราวความรักของทั้งสองคน ได้ถูกตีพิมพ์ลงไปยังนิตยสารหลายเล่ม รวมถึงในเว็บไซต์และสื่อโซเชียลอีกมากมาย เรื่องราวความรักของหนุ่มเจ้าสำราญที่ดูภายนอกสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่กลับต้องมาพ่ายแพ้ราบคาบให้กับหญิงสาวน่ารักคนหนึ่งตั้งแต่พบเธอครั้งแรกเมื่อ 12 ปีก่อน การรอคอยที่ยาวนาน มันพิสูจน์ทุกอย่าง พิสูจน์ให้ได้รู้ว่า ชายคนหนึ่งมอบหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่งไปแล้ว และเขาจะไม่มีวันทวงมันกลับคืน